1ช้อนชา จิ้มนะครับ ชิมให้ทุกคนดู หมูส่วนที่ติดมันน้อยที่สุด อันนี้เป็นหมูสันในนะครับ ผมใช้เป็นหมูสันใน 150 กรัม ส่วนการปรุงรสหมูนะครับ ผมจะใช้เป็นซีอิ๊วขาว low sodium จริงๆผมอยากจะใช้เป็นซอสปรุงรส low sodium นะครับ แต่ว่าเซเว่นแถวบ้านกับโลตัสแถวบ้านไม่มีเลยครับ ต้องไปที่บิ๊กซีนะครับ ถึงจะมี ผมงงเหมือนกันว่าแต่ละที่นะครับ มันจะมีไม่เหมือนกัน บางที่ไม่มีน้ำปลา บางที่ไม่มีซอสปรุงรส บางที่ไม่มีซีอิ๊วขาว ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงมีไม่ครบ อย่างเซเว่นหน้าหมู่บ้านผม มีซีอิ๊วขาว ซึ่งหาซื้อที่อื่นยากมาก ไม่มี บิ๊กซีใหญ่ยังไม่มีเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงรสกันเลย ผมจะใช้ประมาณ 1 ช้อนครึ่ง เพราะว่าเราหมู 150 กรัม คือจริงๆอยากจะใช้ 1 ช้อนโต๊ะแหละ แต่ว่ากลัวทุกคนไปทำตามแล้วมันไม่มีรสชาติ ก็เลยเพิ่มอีกครึ่งช้อน อุ้ย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ตามด้วย พริกไทยนะครับ พริกไทยดำ เดี๋ยวผมจะคลุกเคล้านะครับ ให้มันเข้ากัน อันนี้เราจะไม่ใช้การหมักทิ้งไว้นะครับ เราแค่คลุกๆให้ ตัวซีอิ๊วมันเข้าเนื้อ ทำทานเองนะครับ ไม่ใส่ถุงมือ ว้าวทุกคน จริงๆพอเราคลุกเคล้าไปมันเข้าเนื้อหมดเลยดูสิ นี่นะครับ หมักหมูแค่นี้เลย เรียบร้อยแล้ว นิดเดียวเอง ง่ายมากเลย หลังจากที่หมักหมูเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มย่างหมูกันนะครับ ผมจะใช้ไฟกลางๆ ไฟไม่แรงมาก เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงมาก ด้านนอกมันจะไหม้ก่อนที่ด้านในมันจะสุก เดี๋ยวขอฉีดสเปรย์น้ำมันมะกอกนิดนึง กระทะร้อนได้ที่แล้วเราก็เอา หมูของเรานะครับลงไป ไฟอ่อนๆก็จะใช้เวลาย่างนานนิดนึงนะครับ ขอเปิดที่ดูดควันนะครับ ผมจะให้มันสุกนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนชอบทานหมูที่แบบสุกมากๆ จะไม่ค่อยชอบทานที่แบบหมูนิ่มๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองพลิกดูก่อนหนึ่งรอบ มันก็ยังสุกไม่มากเท่าไหร่ เพราะว่าเราใช้ไฟกลางๆเท่านั้น เห็นไหมทุกคนตอนเราหมักแค่แป๊บเดียวเท่านั้น แต่ว่า เราจะใช้เวลาส่วนใหญ่กับการย่าง และ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเมนูที่ทำตามได้ง่ายมาก มันไม่มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากเลยครับ ถ้าใครอยู่หอหรืออยู่คอนโดที่ไม่มีเตาใหญ่ๆ ก็ใช้เป็นกระทะไฟฟ้าก็ได้แล้วครับ เปิดที่ดูดควันแรงๆนิดนึง มันจะได้ดูดความร้อนขึ้นมา ผมว่า3ชิ้นแรกเราได้แล้ว เอาขึ้นก่อน แห้งดีแล้ว เหลือ3ชิ้นหนาๆ อ่ะชิ้นนี้ได้แล้ว ตักใส่จาน โอเค หมูย่างเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มแจ่วกันนะครับ น้ำจิ้มแจ่วสูตรคลีนก็ผมจะใช้เป็นซีอิ๊วขาวโลโซเดียมเหมือนเดิม อันนี้คือน้ำมะนาวนะครับ ที่ผมใส่ไปประมาณ2ลูก ส่วนซีอิ๊วขาว ความเค็มของเรา ใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะ ผมจะไม่ได้อยากให้มันเค็มมากนะครับ พริกป่นใส่ลงไปประมาณ 1 ช้อนชา ตามด้วยผักชีนะครับ แล้วก็ หอมแดง หอมแดงนี้เป็นความชอบส่วนตัว ใครจะไม่ใส่ก็ได้ครับ ใส่ไปหมดเลย ชอบนัก จิ้มแจ่วของผมผมจะไม่ใส่น้ำตาลแล้วก็ไม่ใส่ข้าวคั่วนะครับ